เปิดภาพแรกแซ่บเกินต้าน ลิซ่า BLACKPINK หลังจบการแสดงวันแรกที่ Crazy Horse ปารีสอย่างที่หลายๆคนนั้นทราบกันดีครับว่าลิซ่า BLACKPINK เธอนั้นได้เข้าร่วมเป็น headline ในการแสดงทั้งหมด ห้า รอบ ตลอด สาม วันที่ Crazy Horse คาบาเรต์ที่มีชื่อเสียงระดับตำนานในปารีสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายนนี้ ด้วยความสามารถของเธอที่ไม่ธรรมดาและการปรากฏตัวที่น่าดึงดูดใจ การแสดงคืนแรกของลิซ่านั้นครับจึงจบลงอย่างประสบความสำเร็จเอามากๆ จากข้อมูลของผู้เข้าร่วมงานคนหนึ่งลิซ่าปรากฏตัวตลอดการแสดงทั้งหมด หก ครั้งในชุดที่แตกต่างกันออกไป และโชว์ทักษะการเต้นของเธอ การทำงานหนักพรสวรรค์ และความเก่งกาจของลิซ่าก็ดูเหมือนจะสร้างความประทับใจอย่างมากต่อผู้ชมที่ Crazy Horse แต่ถึงแม้ว่าโชว์ดังกล่าวนั้นครับจะเป็นโชว์แบบ private แต่หลังจากที่จบโชว์ก็มีภาพของลิซ่า BLACKPINK ในชุดแสดงโชว์ร่วมกับสาวๆในคาบาเล่ที่ถูกเปิดเผยออกมาในโลกออนไลน์ ก็ทำเอาแฟนๆถึงกับใจตกไปถึงตาตุ่มกันเลยทีเดียว เพราะชุดของเธอที่ใส่นั้นวาบวิวแซ่บเกินต้านจริงๆ อีกทั้งด้วยความฮอตของลิซ่าการแสดงรอบถัดๆไปนะครับจึงมีคนต้องการเข้าชมเป็นจำนวนมากทาง Crazy Horse ปารีสนะครับถึงกับออกมาแจ้งว่ามีคนต้องการตั๋วประมาณ ห้าหมื่น กว่าคน แต่ทางที่จะแสดงนั้นรับได้เต็มที่แค่ หนึ่งพัน ที่นั่งเท่านั้น หุยน่าเสียดายจริงๆ วงในเปิดเบื้องหลังเชิญลิซ่า BLACKPINK ร่วมโชว์ Crazy Horse ซุปตาสาวคนเก่งอย่างลิซ่า BLACKPINK ครับเธอก็ได้ทำการแสดงครั้งแรกพร้อมกับได้รับความชื่นชมอย่างมากมายร่วมกับโชว์คาบาเล่สุดพิเศษระดับตำนาน ห้า โชว์กับทีม Crazy Horse ปารีสล่าสุดนั้นก็มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของแอนเดรียผู้จัดการทั่วไปฝ่ายคาบาเล่ Creation and Brand ของ Crazy Horse ผ่านนิตยสาร Elle ครับกับข้อมูลเบื้องหลังและให้ข้อความกระจ่างเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของลิซ่าในการโชว์แสดงครั้งนี้ในการให้สัมภาษณ์นั้นครับแอนเดรียเธออธิบายว่าลิซ่าเป็นแฟนตัวยงของ Crazy Horse เธอมาที่นี่หลายครั้งและก็มักจะไปหลังเวทีเพื่อพบสาวๆหลังจากจบการแสดงเพื่อพบกับพวกเธอฉันคิดว่ามันจะเป็นไอเดียที่ดีบางทีมันเหมือนสถานการณ์เป็นใจที่ถูกที่ถูกเวลาเธอก็ตอบรับการมาแสดงอย่างไม่คาดคิดแน่นอนมันไม่ใช่ว่าเธอขาดแคลนเงินแต่เธอคิดว่าการแสดงของเธอที่นี่มันน่าสนใจมากเธอมาฝึกซ้อมครั้งแล้วครั้งเล่าทำมันได้ดีมากๆสมกับเป็นมืออาชีพจริงๆเธอใช้เวลาอยู่ที่ปารีสเราทำทุกอย่างเป็นความลับโดยเฉพาะตอนที่เธอมาเล่นคอนเสิร์ตที่สนามสตาร์ดเดอฟองเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ฝรั่งเศสเดิมทีไอเดียของเราให้เธอสวมบทนักเต้น crazy จาก A ถึง Z ตั้งแต่ต้นจนจบโชว์มันเป็นความปรารถนาของเขาเป็นไอเดียที่น่าสนใจเพราะว่ามันเปลี่ยนพวกเราไปหมดเลยเราก็เลือกเป็นหลายฉากมีตอนเปิดและตอนจบรวมถึงการปรากฏตัวเดี่ยวอีกหลายฉากของเขาแอนเดียผู้จัดการฝ่ายทั่วไปของ Cabaret Creation and Brand ของ Crazy Horse กล่าวในนิตยสาร Elle
Give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life in these times?